สวัสดีครับ ผมนายณัฐนนท์ แปงทิศ รหัสนักศึกษา หกหกศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งห้า ครับ วันนี้จะมานำเสนอมินิโปรเจกต์เรื่อง Cubic Spline Interpolation นะครับ โดยตรงส่วนแรกก็จะเป็นการ import library นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการเก็บค่าเหล่านี้ไว้ในตัวแปร t นะครับ และเก็บค่าเหล่านี้ไว้ในตัวแปร y นะครับ ต่อมาก็จะเป็นค่าที่เราจะทำการ interpolate ด้วย cubic spline นะครับ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน สอง ค่านั่นเองนะครับ สังเกตว่าทั้งสองค่านี้จะไม่ได้อยู่ในข้อมูลที่เราให้มานะครับ ต่อมา cs natural เท่ากับ cubic spline โดยที่มี boundary condition เป็นแบบ natural นะครับ แล้วก็ cs not a knot ก็จะเป็น cubic spline ที่มี boundary condition เป็นแบบ not a knot นะครับ ทั้งสองอย่างนี้ต่างกันอย่างไร ให้เรามาดูตรงกราฟนะครับ แบบ natural condition ก็คือตรงช่วงปลายทั้งสองด้านนี้ จะมีการบังคับให้อนุพันธ์ลำดับที่ หนึ่ง เป็นศูนย์นะครับ ซึ่งก็จะให้กราฟที่เป็นเส้นตรงมากกว่าแบบ not a knot condition นะครับ not a knot condition ก็คือตรงช่วงปลายนี้ จะมีฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันเดียวกับก่อนถึงช่วงปลายตรงนี้นะครับ ปลายอีกด้านหนึ่งก็เช่นกันครับ ช่วงปลายช่วงนี้ก็จะมีฟังก์ชันเดียวกับฟังก์ชันก่อนถึงช่วงปลายตรงนี้นะครับ ซึ่ง not a knot เราจะมองว่าจุดที่คั่นระหว่างสองช่วงเนี่ยครับ จุดนี้กับจุดนี้ เราจะมองว่ามันไม่ใช่ knot หรือไม่ใช่จุดนั่นเองครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นค่า t ที่เราทำการ interpolate ด้วย cubic spline แบบ natural นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ค่าด้วยกัน และสองบรรทัดนี้ก็เช่นกันครับ ก็จะเป็นค่าที่เราทำการ interpolate ค่า t ทั้งสองค่า ด้วย cubic spline แบบ not a knot condition นั่นเองครับ ต่อมา extend ตรงนี้ก็จะเป็นการแบ่งช่วง ศูนย์ถึงห้า เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น สี่ร้อย ช่วงย่อยๆนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือ y spline natural ก็คือ cubic spline แบบ natural ของ extend นะครับ แล้วก็ y spline not a knot ก็คือ cubic spline แบบ not a knot ของ extend นั่นเองครับ ต่อมาก็จะเป็นการพลอตกราฟนะครับ โดยที่เราจะพลอตจุดข้อมูลพวกนี้เป็นจุดวงกลมสีน้ำเงินนะครับ และเราจะทำการพลอต cubic spline แบบ natural เป็นเส้นสีแดงนะครับ และทำการพลอต cubic spline แบบ not a knot เป็นเส้นประสีเขียวครับ ต่อมาก็จะเป็นการพลอต interpolate point ซึ่งมีอยู่ สอง ค่าด้วยกันนะครับ ซึ่ง เราจะทำการพลอตค่าที่เป็น interpolate point ของ natural ด้วยจุดสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ แล้วก็อีกสองค่านี้ก็จะเป็นการ plot interpolate point แบบ not a knot ด้วยจุดสี่เหลี่ยมสีเขียวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการ label นะครับ interpolate point ทั้งสองจุดนี้ครับ โดยที่ interpolate point ที่ได้จาก natural นะครับ ก็จะเป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับ ถ้าดูจากกราฟ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นการ label interpolate point ของ not a knot นะครับ ด้วยตัวหนังสือสีเขียวนี่นะครับ ที่เห็นตามกราฟ ต่อมาก็จะเป็นการปริ้นค่าประมาณนะครับ ที่เราได้โดยดูตรงส่วนนี้นะครับ result ที่ได้ natural นะครับ ก็จะได้เป็น y หนึ่ง เท่ากับ สี่จุดหกเจ็ดสี่สามสี่ นะครับ และ y หนึ่ง ที่ได้จาก not a knot ก็จะเป็น สี่จุดหกเจ็ดสามเจ็ดห้า นะครับ ซึ่งมีความใกล้เคียงกันถึงทศนิยม สอง ตำแหน่งนะครับ และค่า y สอง ที่ได้จาก natural นะครับ ก็จะเป็น สิบสามจุดเจ็ดสองแปดสามห้า และค่า y สอง ที่ได้จาก not a knot ก็จะเป็น สิบสามจุดแปดห้าสามเจ็ดห้า ซึ่งจะมีความต่างกันเล็กน้อยนะครับ ถ้าดูจากกราฟ จะเห็นว่าตรงนี้มันใกล้เคียงกันระดับทศนิยมถึง สอง ตำแหน่งนะครับ ก็จะเห็นว่าจุดทั้งสองจุดนี้มันจะทับกันเลยนะครับ ส่วนจุดนี้นะครับ จะเห็นว่ามันเหลื่อมกันนิดนึง เนื่องจากค่า y สอง ที่ได้จากทั้งสอง condition มีค่าต่างกันเล็กน้อยนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวผม ผมคิดว่า Cubic Spline Interpolation ให้ความแม่นยำและมีความ smooth ของกราฟมากนะครับ เนื่องจากมีความต่อเนื่องกัน ทั้งอนุพันธ์ลำดับหนึ่งและอนุพันธ์ลำดับสองนะครับ แต่ Cubic Spline แบบ Natural ก็จะมีการบังคับให้ช่วงปลายมีอนุพันธ์ลำดับหนึ่งเป็นศูนย์นะครับ ซึ่งจะทำให้กราฟตรงช่วงปลายเนี่ยมีความตรงกว่าแบบ not a knot นะครับ ซึ่งแบบ Natural นี้มันจะลดการแกว่งตรงช่วงปลายได้ดีกว่าแบบ not a knot นะครับ แต่แบบ not a knot มันจะให้ทั้งสอง จะให้ช่วงปลายตรงนี้นะครับ มีฟังก์ชันเดียวกับก่อนช่วงปลายนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ ช่วงปลายตรงนี้ก็จะมีฟังก์ชันเดียวกับก่อนช่วงปลายนะครับ ซึ่งให้ความโค้งของเส้นมากกว่าแบบ natural นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ